ไม่ต้องมีผู้ติดตามเยอะก็สามารถหาเงิน หนึ่งพัน ได้ต่อวัน สวัสดีครับผม Pukong Vlog นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ในหัวข้อหาเงิน หนึ่งพัน ต่อวัน เขาทำกันยังไง วันนี้ผมจะบอกให้นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องไปสมัคร Shopee Affiliate ก่อนนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อย และที่สำคัญก็อย่าลืมใส่โค้ดแนะนำเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ อย่าลืมใส่ที่โค้ดแนะนำนะ โอเค หลังจากนั้นก็เสร็จในการสมัครแล้วนะ ก็เข้าไปที่บวกนะ เข้าไปที่บวกแล้วเราก็สามารถเอาคลิปของเราที่นำเสนอสินค้าหรือรีวิวสินค้าต่างๆเนี่ย เราก็สามารถลงโพสต์ใน Shopee Affiliate ได้เลย วันแรกอาจจะไม่เห็นผลสักเท่าไหร่ รอเดือนถัดๆไปเงินไหลแน่นอน เราต้องมีวินัยต้องสม่ำเสมอ เราอย่าไปคิดมากว่าเออตอนแรกเราไม่ได้เออช่วงแรกเราไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่ต้องคิดมาก เราแค่พยายามทำคลิปให้ให้ดีที่สุด ให้ออกมาดีที่สุดอ่าไม่ว่าจะเป็นรีวิวสินค้า หรือเอาคลิปของเราที่โพสต์ลง TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถลงมาในช่อง Shopee นะครับก็เพียงเท่านี้แหละ แล้วก็รอรับเงิน หนึ่งพัน ต่อวันได้เลยสำหรับคลิปหน้าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ